สาธุ ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำๆ รวยๆ มีสิ่งดีๆ สาธุ ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำๆ รวยๆ มีสิ่งดีๆ เข้ามา สิ่งไม่ดีออกไป ลูกหลานกระทำความดีมาตลอด ไม่เคยคิดทำบาปอะไร ขอให้ลูกหลานจงมีโชคลาภตลอดปีและตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา สิ่งไม่ดีออกไป ขอให้เจริญเจริญ ทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจ ขอให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น สาธุ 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 ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข สาธุ